ฮัลโหลสวัสดีครับผมวันนี้ก็มากับ ภูจิ๋วนะผมกับช่อง GG Public นะวันนี้เอาทุนมาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะผมมาปรับ bet ไปเลย เปิดไปที่ bet ห้าบาทนะผม ขอปั้นทุนหนึ่งร้อยกับเขาบ้างนะ ปกติไม่เคยรอดเลยนะอันนี้ โอเคเคเข้าไปนะผมก็ใครที่เพิ่งมาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง GG Public ด้วยนะผม โอเคเคเข้าไป วันนี้มากับเวลาสี่โมงเย็นนะผม ก็เปิดด้วยเบทห้าบาทนะค่อยๆปั่นไปเรื่อยๆแล้วกัน แต่เหมือนมีแววจะหมดนะเนี่ย เปิดมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โดนแดกไปแล้วโอเคมาดิสิบกับเคมา สามสิบกว่าบาท อ่าขนมปังด้วยสวย ใครมีเทคนิคทุนร้อยยังไงมาแนะนำกันได้นะผมเผื่อผมจะไปทำตามนะ เอ้ยไม่น่าจะรอด โอเคคิวขนมปังมาสิบห้าบาท เออโอ้โหโอเคอุ้ยไปเข้าต่อแล้วนะ สวยสวยสวย อ่าไปกับถังเบียร์ไปสามสิบนะ อ๋อนึกว่าจะหมดแล้ว เอาหมดก็คือพอแล้วแหละ ไปเค ทุนร้อยนี่ไม่รู้ว่าจะได้ขนาดไหนนะผมเอาแค่สักนิดหน่อยก็ได้นะ ให้มันได้ สักห้าร้อยแต่ไม่รู้ว่าจะถึงไหมนะ เออไม่จ่ายเลยไม่จ่ายเลยผู้จิ๋ว น่ามา J K A ไหม เออ A มาสวยเกือบม้ามาช่องสองมา โอ้โหไม่ใช่เกือบม้า scatter มาครับผม โอ้ยมาดีเริ่มเลยแต่เป็นห้าบาทนะ เหลือครั้งสุดท้ายแล้วเมื่อกี้ถ้าคือไม่เข้าก็คือหมดตูดนะ ก็คือพอเลย โอเคเจเข้าไปครับผม สวย สิบสามครั้งอะคูณสามนะโอเคบวกคูณไป มาเกิดมามา อ๋อไป สิบเอ็ดครั้ง มา บวกไปเรื่อยบวกไปเรื่อย บวกสักหน่อย โอ้โหตอนนี้คูณห้าเองนะมันไม่ได้ <laughs> คูณเยอะอะไรเลยนะ นิดๆหน่อยๆอุ้ย โอ้โห เจ็ดสิบสองใบใบ cover ช่องสามไหมโอ้ยาก big win ไปเลยหนึ่งร้อยสี่สิบนะโอเค ถ้ามีเสียงฝนกับเสียงแชทเข้ายังไงนี่ขออภัยด้วยนะผมลืมปิดนะ โอ้โหเมื่อกี้ล้างกระดานไปเจ็ดสิบเจ็ดนะ คูณเจ็ดด้วยเมื่อกี้ อีกหนึ่งครั้งเอ้ยอีกสามครั้งคุณติดครับผม กับคูณแปดนะตรงนี้ไม่จ่ายแล้วหมุนฟรีแล้ว โอเค หมุนฟรียาวๆเลยเมื่อกี้ห้าหกครั้งสองร้อยสามสิบเจ็ดนะ โอ้ยยังได้อยู่ขอเพิ่มเบทไปสิบบาทแล้วกันนะ เออมา ลุย ปังไป เค อ้าวโหเปลี่ยนเป็นไป เปลี่ยนเป็นเคนี่สวยเลยเจไปสวยครับผม คิวไหม อ่าขนมปังนี่ก็จะไม่เข้าต่อเนี่ย นั่นไง สังเกตไหมว่าพอช่วงหนึ่งพอเข้า scatter ปุ๊บมันจะเริ่มพอหลังจากเราออกมาจากช่วง scatter ใช่ไหม มันจะเริ่มแดกคืนแล้วนะผมเนี่ยไม่ได้ให้ดูเนี่ยว่ามันเป็นยังไงครับ โอเค เออมันเข้าทีละนิดอ่ะมันไม่ได้เข้าเยอะเลยอ่ะ ไอ้นี้ผมปั้นทุนร้อยผมก็ลำบากเหมือนกันนะ <laughs> แม่งไม่ค่อยมีดวงกับทุนร้อยด้วย โอเค สวย เกือบมาอ้าโอ้โหวายมา เอไม้ช่องสองอ้าวโอเคขนมปังมาครับผมยี่สิบสี่นะ สิบด้วยสวยถังเบียร์ไปต่อเลยคิวช่องสามคิวมาช่องสามครับผม เคช่องแรกก็แหละเคต้องเอ้ยเอมาสวยเอ้ย มีไปต่อไหม โอ้โห หกสิบสองนะ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่อาจจะแปลว่าไม่ได้ก็ได้ นี่ไงเคมา เอไปสวยๆครับผม สิบไหมสิบไหมช่องสอง อืม สิบไม่มานะ นี่ไง เอ้ยเคมาสวยๆไปเลยมา ขนมปังช่องแรกไหมโอ้ย เกือบม้า เกือบม้าอีกรอบนึงเกือบม้าเข้าเกือบม้าสับมาเป็นเกือบม้าต่อ อ่าคิวโอ้ยสิบสิบก็ได้ทางเบียร์ก็ได้ โอ้ย อืม เสียดาย เดี๋ยวผมก็ลงคลิป เรื่อยๆนะของภูติจิ๋วนี่แหละส่วนใหญ่นะ อาจจะเปลี่ยนไปเล่นเกมอื่นบ้างปะปายนะแต่ว่า เกมที่เล่นบ่อยๆก็คงจะเป็นภูติจิ๋วเนี่ยครับผม แต่เล่นอันนั้นสนุกนะผมว่าเล่นในกิเลนอะสนุกดีครับ ไม่ต้องซื้อ free spin ก็ได้นะแต่ขอให้ หมุนแล้วลุ้นเอาอะ โอ้ยยี่สิบบาทสุดท้าย โอ้ ฉันจะไม่รอดแล้ว เฮ้ยเจมาสวย อ้าวจังหวะนี้เกือกม้าเข้าไปต่อ นี่ไงล่ะ เจ็ดสิบแปดนะ มันแดกคืนแล้วนะมันเริ่มแดกคืนแล้วอุ้ยขนมปัง จังหวะนี้ล้างกระดานไปครับผม อ่า เอาไปถังเบียร์ต่อ อุ้ยเอไปต่อสวย เอ้ย บิ๊กวินไปเลยครับผมไม่ สองแปดหนึ่งนะ ไปมาเท่าไหร่สามร้อยสี่โอเคผมพอแล้วแม่งแดกชิบหายอย่างน้อยได้มานิดนึงก็ยังดีนะ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยครับผมอย่าไปโลภมากนะผมเล่นสล็อตอ่ะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมโอ้เกือบไม่รอด ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง GG Public ด้วยนะผมขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ